สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เอามันคือบ่ดัง
แต่
เราเวลาเขาสาดไปมันดังอยู่
มันบ่มีทานไว้สถานไว้
มันต้องใส่ทานแต่
แต่
บ่เขาทานแล้วเขาต้องซื้อทานมาใส่บอก
แต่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  ขอบคุณครับแต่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  แต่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 
ตื่นไหมเถอะนอนตื่นว่า คุณอาจ
ไปเฮ็ดเจียว
ไปให้อาร์ตสอนให้เล่นไปให้อาร์ตสอนให้อาร์ตสอนเร็ว
มันบ่ได้ขี่รถไกลเนาะ
แต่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  แต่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  มาพี่มาพี่มาพี่ เห็นผู้ไหนเป็นผู้ไหน
ๆใครมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นใคร
อุ้ยหมดปุ๊บไปนึง
ไปดูสิ
อุ้ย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 
ใคร
ฮะ
ฮึมานะ
ฮะเสียงไผ่จะเป่าลงมาไงเด้อ จัก2 ชั่วโมงเด้อด้วย โนโนโนไม่เอา
แม่จ๋าเดินแม่จ๋าก่อน
พูดพูดพูดไปดูใครมา ไปหาแม่ไปหาแม่จ๋าเลยเร็ว
เดินแม่จ๋าก่อน
บอละ
เอิ้นบีเอิ้นบีบีบี
บีมาเอาอย่างบี
อาร์ตก็เอิ้นได้ชัดแล้วเดี๋ยวนี้
บี หันลิ้นว่าหมดดิบรี
อื้อ
เออ
ฮะเสียงไหนแม่จ๋า
อุ้ยอายอาย
เขินเนอะ
เอิญเอิญเอิญจ้าจ๋าไปลูกไป นั่นเอิญจ้าจ๋ามา จ้าจ๋า
เดี๋ยวกับของขายจากของ
นี่นี่ เอิญไหมไปเอิญไหม
น้องพลอยขา
เอิญจ้าจ๋ามากินตับหมูหุ้งเร็ว
เจ้ากีตาร์ไปใส่แล้วแม่
น้องพลอยขา
คุณดิ จ้าจ๋ามากินข้าว
แต่ดูยิ้มสวยจังเลยยิ้มสวยให้ดูหน่อยเร็ว
กินข้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยังอ่ะ
ยิ้มสวยให้ดูหน่อย
โอ้ยไม่ยังอ่ะเห็นแต่มือ มาเร็ว
ฮะ
มา
ใคร
เห็นแต่มือเร็วไปไป ว้าย
อ่ะตีตี ไปเบิ่งแม่จ๋าผมเร็ว
คุณนิลีเด่นอาจใช่
เฮ้ยเกินอาร์ตเกินมาแล้ว โอ้ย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 
จ๋าก่อนเอิ้นก่อน
เอ็นจ้าจ๋าก่อน โอ้ตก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 
แม่จ๋าแม่จ๋า
ว้าย
จิมมี่มันจะตก
ยิ้มนี่
ไอ้บอยจะมาเอาลูกเจ้าแน่นี่
ถ้าบ่ได้สว
ตัวเอง
ระวังนะ
ตัวเอง
มันขึ้นเลยเด้นั่น
มาแล้ว ขึ้นเลย
ตายเลยป่านนี้
เอ้ยปล่อยคนนี้ไว้บ่
มาเลย พ่อ ป๊าป๊า
จัดอะไร
จ้าจ๋า จ้าจ๋า